เอาละฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับ The Skibidi Saga ของคุณ Maxedy เป็นตอนที่ สิบสี่ part สองแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูต้นฉบับ ผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับเพราะคุณ Maxedy ทำออกมาได้ดีมากๆ และสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Maxedy เปิดฉากมาเราจะเห็นฝูงยานบินของพวก Astro Toilet ที่ตอนนี้กำลังกระหน่ำยิงใส่ฐานของพวก Speakerman แต่พวก Speakerman ก็สามารถกาง barrier ไว้ได้ทันครับ แถมการโจมตีครั้งนี้มีไว้เพื่อถล่ม barrier ของพวก Speakerman ชัดๆ โดยเราจะเห็นว่านอกจากกองทัพพวก Astro Toilet เมื่อสักครู่แล้ว ยังมีมาเสริมอีกสองลำครับ พอเจ้าพวกนี้มาถึง มันก็ชาร์จพลังงานปืนใหญ่เพื่อยิงใส่ barrier ทันที แล้วก็ตูม barrier แตกทันทีครับ แต่สิ่งที่ปรากฏออกมา ก็คือพี่แดง titan Speakerman ที่ทะลุ barrier ออกมาเลยครับ โอ้โห อย่างเท่ที่ Speakerman ที่ฉุนขาดขนาดนี้ พวกเองเสร็จแน่ไอ้พวก Astro Toilet ซึ่งในฉากถัดมา เราจะได้เห็น Chief Scientist Speakerman ที่ยืนกอดอกดูผลงานของพี่แดงอย่างภาคภูมิใจครับ ซึ่งพี่แดงที่เพิ่งมาถึงก็ชาร์จพลังงานจากมือ และยิงออกไปใส่เจ้าพวก Astro Toilet ไปหนึ่งที ตูม เละไปหนึ่งครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวที่โดนยิงก็ถึงกับร้องเสียงหลงกันเลยทีเดียว ส่วนเจ้าตัวเพื่อนที่อยู่ข้างๆก็ไม่รอแล้วครับจะอยู่ทำไมหนีดีกว่าโว้ย โดยตัวของพี่แดงตอนนี้ก็บ้าพลังเลยครับเรียกว่าปล่อยพลังออกจากมือรัวๆจนจัดการพวก Astro Toilet ไปได้เป็นกระบุง แต่แล้วก็มีตัวที่อยากมาลองของครับ ซึ่งเจ้า Astro Toilet ตัวนี้มาถึงก็ชาร์จปืนใหญ่ แถมยิงใส่พี่แดงไปสี่ลูก ซึ่งพี่แดงก็ได้คว้าเอากระสุนพลังงานเอาไว้ จากนั้นก็หมุนตัวแล้วเหวี่ยงกลับไปอย่างสวย กลายเป็นพลังงานสีแดงของพี่แดงเองซะอย่างนั้น อะไรกันครับเนี่ย นี่มันเป็นพลังแบบเดียวกับ Detainer Astro Toilet หรือเปล่า ที่สามารถดูดเอาพลังงานมา และปากลับคืนไปได้ โอ้โหจริงครับพี่แดงเวอร์ชันนี้ เจ้า Astro Toilet ก็โดนกระสุนย้อนกลับมาเข้าอย่างจัง แถมยังโดนพี่แดงยิงกลับมารัวๆอีก แต่เจ้านี่ก็ยังไม่ยอมครับทำการชาร์จปืนเลเซอร์และยิงใส่พี่แดงเข้าเต็มๆ แต่พี่แดงก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ ได้เปลี่ยนโหมดของตัวเองให้เป็น laser mode จากนั้นก็ยิงเลเซอร์ออกจากมือ ซึ่งเลเซอร์ของทั้งสองคนได้เข้ามาปะทะกัน แต่พลังของมันก็ดูสูสีมาก ไม่มีใครชนะใคร โดยในฉากนี้เราจะเห็นพวก Astro Toilet ที่บินวนไปวนมาด้วยครับ แต่พี่แดงก็เล่นเหลี่ยมเลยครับทำการถอดแขนของตัวเองออกมาข้างหนึ่ง จากนั้นก็ปล่อยมันลอยไปอยู่ข้างๆหัวของเจ้า Astro Toilet ซึ่งมือของพี่แดงที่ลอยไป ก็จะทำมือแบบรูปปืน จากนั้นก็ชาร์จพลังงานไปที่นิ้ว ก็จะยิงโป้ง เรียบร้อยครับ ไปหวันอีกหนึ่ง จากนั้นพี่แดงก็จะเรียกแขนกลับมา แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่แดงจะโดนล้อมเข้าให้แล้วแหละครับพวกพวก Astro Toilet ลอยเต็มไปหมด แต่ดูเหมือนว่าพี่แดงเองก็ซ่อนไม้เด็ดเอาไว้ครับ ที่แกปลดปล่อยลำโพงจากด้านหลังออกมา ซึ่งก็เป็นลำโพงที่ดูใหญ่พอสมควรเลยครับ จากนั้นพี่แดงก็เบ่งพลังทำการปล่อยคลื่นเสียงขั้นรุนแรงโจมตีทุกตัวที่อยู่ในบริเวณรอบๆ พวก Astro Toilet ที่โดนเข้าไป ก็ถึงกับโดน damage กันรัวๆจนเครื่องแทบร่วงกันเลยแหละครับ โดยในฉากถัดมา เราจะได้เห็นเจ้า Carrier Astro Toilet ด้วยนะครับที่กำลังหันมาอย่างช้าๆตัดกลับมาที่ฝั่งพี่แดงอีกครั้งครับที่ตอนนี้กำลังปล่อยพลังอย่างมันเรียกได้ว่าโจมตีรัวๆจนเจ้าพวก Astro Toilet ไม่ทันตั้งตัวแล้วเลยครับแต่เจ้า Astro Toilet ที่โดนโจมตีอยู่ก็ไม่ยอมครับตัวของมันได้กางโล่ป้องกันออกมาเพื่อกันกระสุนของพี่ Titan Speakerman แต่พี่ Titan Speakerman ก็แก้เกมโดยการพุ่งมาด้วยความเร็วสูงจากนั้นก็งัดหมัดเข้า barrier ให้ซะเลย barrier คือแตกกระจุยครับซึ่งนอกจากจะต่อยแล้วพี่แดงก็ยังยิงเลเซอร์ออกมารัวๆอีกโอ้ยขยันยิงเกินแถมเท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่แกยังพุ่งตัวมาด้วยความเร็วและถีบใส่หน้าเจ้า Astro Toilet เข้าให้จากนั้นก็ยิงเลเซอร์ออกจากเท้าได้อีกเฮ้ยเวอร์ชันนี้มันเกินไปไหมเนี่ยยิงได้ทุกส่วนเลยหรือเปล่าแต่เจ้า Astro Toilet ที่โดนยิงรัวๆก็พยายามจะบินหนีครับแต่พี่แดงก็บินไปกระแทกหลังเข้าให้ก็จะต่อยหลังเข้าไปอีกหนึ่งทีแต่ดูเหมือนว่าเจ้า Astro Toilet ตัวนี้จะถึกพอสมควรเลยแหละครับก็เล่นไม่ยอมตัวง่ายๆแบบนี้พี่แดงก็เลยใช้พลังงานจากแกนกลางเพื่อสร้างดาบคาตานะสีแดงขึ้นมาโอ้โหฉากนี้ผมดูแล้วผมขนลุกเลยอย่างเท่เลยฮะซึ่งเจ้า Astro Toilet ที่ว่าถึกนักถึกหนาได้หันมาเจอว่าพี่แดงถือดาบคาตานะสีแดงตัวของมันก็ทำหน้าเหวอทันทีจากนั้นก็ชาบตัวขาดเป็นสองท่อนบอกเลยว่าถึกขนาดไหนดาบนี้ผ่าได้หมดโว้ยคือต้องบอกเลยว่าพี่แดงเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ตัวนี้อย่างเท่แถมพลังก็โหดเกินมีแทบจะทุกอย่างเลยครับทั้งอาวุธโจมตีไกลโจมตีไกลแถมยังถอดแขนได้อีกมีพลังจากเสียง supersonic อีกโอ้โห อย่างโหดหลังจากพี่แดงจัดการเสร็จก็จะมาเจอกับเจ้า Carrier Astro Toilet ครับที่ตัวใหญ่พอสมควรเลยโดยที่พี่แดงกับเจ้า Carrier ก็จะยืนจ้องหน้ากันสักครู่ครับก่อนที่พี่แดงจะเริ่มก่อนได้เปรียบจัดการยิงเลเซอร์ใส่ก่อนซะเลยกระสุนเลเซอร์ที่ชาร์จมาอย่างเต็มแรงพุ่งตรงไปหา Carrier Astro Toilet เต็มๆแต่เจ้า Carrier Astro Toilet ก็กางม่าน barrier มากันเอาไว้ได้โถเอ๋ยไอ้เจ้าม่าน barrier พวกนี้นี่มันโกงจริงๆโว้ยกันได้ทุกกระสุนเลยจากนั้นเจ้า Carrier ก็เอาคืนบ้างครับโดยการใช้ปืนที่ติดหลังของเขาทำการชาร์จลำแสงเลเซอร์และยิงใส่ตัวของพี่แดงครับซึ่งพี่แดงแทนที่จะบินหลบแบบเฟี้ยวๆก็ยกโล่ขึ้นมาบังโอ้โหนี่ทำให้เราได้รู้เลยนะครับว่าตัวของพี่แดงเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ของคุณ Maxedy คือมีครบทั้งรุกทั้งรับเลยครับมีโล่ป้องกันอีกโอ้โหจะครบไปไหนวะเนี่ยและเท่านั้นยังไม่พอนะครับตอนที่พี่แดงกางโล่ป้องกันเลเซอร์ที่สัมผัสกับโล่ของพี่แดงจะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้กับพี่แดงและถ่ายโอนไปยังแกนกลางครับโอ้โหยังโหดถึงแม้ว่าตัวของโล่ของพี่แดงจะแตกกระจุยไปแต่พี่แดงก็ชาร์จพลังงานมาเต็มพอสมควรเลยแหละครับจากนั้นพี่แกก็ใช้พลังงานจากแกนกลางถ่ายโอนออกมาเป็นลูกบอลขนาดยักษ์แล้วพี่แดงแกก็ยกขึ้นเหนือหัวทันทีผมเห็นฉากนี้แล้วผมนึกถึงอะไรรู้ไหมครับผมคิดว่าบอลเกงกิของดราก้อนบอลเลยครับซึ่งเจ้า Carrier ที่เห็นดังนั้นก็ทำหน้าเหวอทันทีหลังจากนั้นตัวของพี่แดงก็ปล่อยพลังงานที่สะสมเอาไว้ยิงไปใส่เจ้า Carrier ครับตอนแรกผมคิดว่าจะยิงไปเป็นลูกใหญ่ๆเหมือนบอลเกงกิแต่เปล่าเลยครับมันถูกยิงไปเป็นลำแสงเลเซอร์ที่เส้นใหญ่พอสมควรเรียกได้ว่าเจ้า Carrier ที่โดนเข้าไป ก็หัวระเบิดตุยเย่ไปเรียบร้อยเลยครับ แถมพี่แดงก็หมุนตัวกลับมาพร้อมกับท่าล้วงกระเป๋าแบบเท่ๆ ซึ่งในฉากหลังก็จะเป็นเจ้าแคริเออร์ที่ระเบิดกลายเป็นจุนนั่นเองครับปาดพี่จะเท่ไปไหนวะเนี่ยสมแล้วที่เป็นตัวอวยของผม แต่ยืน act เท่ได้ไม่นาน ตัวของพี่แดงก็หันกลับมาด้วยความรวดเร็วเพราะตัวของพี่แดงถูกจ้องมองโดยเจ้าแอสซิแลนแอสโต toilet ครับ และเราจะเห็นนะครับว่าฉากนี้จะมีพวกยานของพวกแอสโต toilet ที่กำลังบินหนีกลับไปด้วย ซึ่งตัวของพี่แดงกับเจ้าแอสซิแลนแอสโต toilet จะสบตากันอยู่แป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นเจ้าแอสซิแลนจะใช้ความเร็วในการพุ่งหายไปในทันที ซึ่งตัวของพี่แดงที่เห็นดังนั้น ก็ได้ยืนนิ่งไปครู่หนึ่งเลยครับ ก่อนที่ตัวของพี่แกจะหลับตาลง และก็ได้พูดออกมาว่า ขอบคุณ โอ้โห คือจบไปดื้อๆแบบนี้เลย แต่ตอนจบนี่ผมไม่ค่อยเข้าใจนะ ว่าตัวของพี่แดงขอบคุณใครกันแน่ แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ เราคงต้องมาติดตามรับชมในตอนหน้ากันแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ